คุ คู งู คู ชู ภู ฟู ตรู
อืม
ทายา ตราคา หายุ มียา มาซิ วิชา ชะนี ชอนออะชนะ ชนะ มะตระ มะลิ ชัก ทักทุ่ง
ทะลุ
ทะลุ ตรงงู
รูงู
ตรูงู ชูมือ
กออะ
กระ กระ ทออือทือกระทือ ฝ่ามือ มือ หา
มออา
มายา
มาหา
มาหา ตู้ยา
อืม
อายุ